กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม สำหรับครับผมเกมนี้นะครับก็ได้บัตรอัพดาวมาก่อน1ใบนะครับคุณผู้ชม โอเคไป เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคอมโบในวันนี้ครับที่ผมจะมาเล่นนะครับบอกได้เลยว่า เป็นคอมโบอีกที่ผมเนี่ยชอบเล่นมากๆนะครับแล้วก็น่าจะลงคลิปบ่อยพอสมควรแต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับคอมโบในวันนี้นะครับผมก็ เป็นคอมโบ skill รัวอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ นี่คอมโบ skill รัวของเรานะครับในที่นี้ก็คือ6 Battle Mage นะครับคุณผู้ชม ไป เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นคอมโบที่ผมเล่นแล้วอัตราชนะเนี่ยเยอะมากนะครับผมเพราะว่า เล่นกี่ทีก็ไม่ค่อยแตกอะครับเพื่อนๆมันตึงอะนะ ว่าไปนั่น ก็ถ้าเรามีของนะครับผมที่ดีสักหนึ่งเซตนะครับผมก็ สบายนะครับผม6 Battle Mage ที่ผมเนี่ยเลือกเล่นในวันนี้นะครับก็ อาจจะไม่พ้น Battle Mage Fallen หรือไม่ก็ Battle Mage Demon นะครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ผมชอบเล่นที่สุดแล้ว โอเค ไอเทมชิ้นแรกของเรานะโอเคเลยนะครับผม อ่ะ แรด2ดาว แรด2ดาวก็จะเอา นี่โฮปให้แรดไป จะได้แทงหน้าได้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ลงนอร์แมนนะฮะเพราะว่า เราเนี่ยได้ ไฮเตะนะครับผม2ดาวนะครับ แล้วผมมีรอเรียวนะครับมาช่วย boost mana สำหรับ แรสด้วยครับหลังจากที่ skill นะครับผม ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เล่น Battle Mage กับอะไรนะครับผม แต่ก็น่าจะต้องใช้ถ้า ไอเทมเนี่ยเพียงพอนะครับผมให้อิลูเมียผมก็จะใช้อิลูเมียด้วยนะ รับรองว่าตึงแน่นอนนะครับคุณผู้ชม
Master of the secret martial.
เราจะให้อิลูเมียเป็นตัว damage หลักได้นะครับผม
You ready for this?
ถ้าอิลูเมียเราได้บึ้มแล้วก็สบายนะครับ เดี๋ยวดูกันนะว่าไอเทมเราจะได้อะไรนะครับ เราจะเล่นเป็นเซตไหนดีนะครับผม ครับเหลือไวโอเลตตัวเดียวนะครับ เอ้า บ้าบอ โดนไวโอเลตยิงทีเดียวครับ ตายหมดเลยนะครับชม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮายาเตะผม skill ช้าจัด มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100% บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก อย่างเศร้าเลยครับ ตอนนี้คือแบบ โอเค แต้มลดมาก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะเล่นแบบไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม ไม่ต้องมาเก็บแพ้เก็บชนะ ผมก็จะรีให้น้อยที่สุดนะครับผม รีให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นเลเวลให้ไวนะครับ เพราะว่า6 Battle Mage เนี่ยต้องใช้ตัวละ5เหรียญนะครับ เยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลิเลียน่านะครับผม ติแลกนะครับอีลูเมียอย่างนี้นะครับผู้ชมเป็น combo ที่แพงใช้ได้นะครับ แต่ก็คุ้มค่าที่จะได้เล่นนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันโหดนะครับ เดี๋ยวขอดูไอเทมก่อนนะ ขอไอเทมดีๆหน่อยนะครับ มาชิ้นต่อมาครับ ได้อะไรเอ่ย มาลุ้นกันดีกว่านะฮะ โอ้ เกาะสะท้อน ไป
Hereafter, your heart only beats.
ถ้าเราได้ หินเดมอนนะครับผมก็ อาจจะ ไม่ต้องใช้อีลูเมียก็ได้นะ ใช้เป็นเพต้านาคอสก็ได้นะ
Hereafter, your heart only beats for me.
เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมว่า โอ้โห บ้านนี้นี่
Hereafter,
assassin หรือเปล่าเนี่ย
your heart only beats for me.
assassin หรือเปล่า โอเค อ๋อได้เคียวครับ ก็ถือว่าดีนะ ตอนนี้เราก็อยู่หัวกระดานนะครับผู้ชม แล้วหวังว่า เราจะชนะไปเรื่อยๆนะ หวังว่านะหวังว่า ตูเรนมาครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเอเน็ตมาลงสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่จะได้ฮิว นี่ไป เป็น2 Demigod ไปก่อนนะครับผู้ชมช่วย boost พลังงาน ให้กับแรดของเรานะครับผมและเราจะได้เปิดต่อยนะนี่น่าจะเปิดต่อยนะครับผมแล้วก็ skill รัวๆกันไป โอเคครับเปิดต่อยเข้าไปก่อนนะครับผม โอ้ย เจ็บ น่าจะแพ้นี่ไง โอเค ลบไป7แต้มนะครับผม โดนไวโอเลต ยิงเข้าไปครับจุกๆเลย
Here
มา แล้วก็ใช้ ฮายาเตะเข้ามาช่วยก่อนนะครับผมแหมถ้ามีฟอเรนติโน่ก็จะดีกว่านี้นะครับฟอเรนผมไม่ออก เราจะไม่รีเยอะนะครับคุณผู้ชมเราจะ รีบอัพเลเวลให้ไวนะครับ มันจะไวกว่านี้นะครับถ้าเราชนะต่อเนื่องหรือว่าแพ้ต่อเนื่องนะครับ
Hereafter, your heart only beats for me.
สู้บ้านนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค โอ้เขาฮิวสวนมาอีกครับคุณผู้ชม แต่ว่าน่า จะสู้ได้นะครับโอเคครับ เอา โอ้โหติดโล่ support คุณผู้ชมเหลือจะเชื่อ โถ่เอ้ยบ้าบอ อ่ะนี่ ทางนี้ผมเล่นฟอร์เรนไปก่อนครับพลางๆ เรามีโอฟนะฮะให้เพตาได้เป่าได้นะครับ มา รอบที่9นะครับผู้ชม แล้วผมโดนแรงเบเกอร์โอ้โหแล้วเพต้าผมเป่าไม่สวยนะฮะ ดูฮายาเตะผม น่าจะชนะ โอเค โอ้ขึ้นเลเวล7ไม่ทันครับ
How shall you please me?
ตอนนี้ก็ รักษาคะแนนไว้ได้ดีนะครับคุณผู้ชม เรื่อง item ก็ได้อยู่โอ้บ้านแรกนี่เล่น assassin แน่เลยนะครับ คิวเลน3ดาวมาแล้ว แล้วก็ มี assassin ตัวอื่นมาแล้วนะ เล่นยากหน่อยนะครับ assassin เนี่ย ที่1ยากหน่อย เฮ้ย สร้อยครับคุณผู้ชม ถ้าแบบนี้หวานเจี๊ยบ บอกเลยหวานเจี๊ยบนะฮะ โหเทลคลิกซี่นะครับ
Unfolds around me.
ฟลอเรนติโน <coughs> ฟลอเรนติโนไปแล้วก็เดี๋ยวเอาเทลคลิกซี่ ตอนนี้เราเปิด skill ได้หมดนะ เราเปิด skill ได้หมดนะครับคุณผู้ชม เทลกับคลิกซี่ได้นะฮะ
I will see my destiny to the end.
นี่ ยืน นี่ยืนงี้ดีกว่านะครับ มาครับรอบที่11นะครับผม
Hereafter,
เจออะไรเอ่ย Demon Hunter เหรอ เอ้า
beats for me.
เพต้าเราโดนแรงเบเกอร์ซะ สู้ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวนะครับ ชิวๆ โอเค ตอนนี้ก็ใช้ฟอร์เรนเข้าไปบวกด้วยไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ถ้าเจอนาคอสนะครับผม ตึงแน่นอนนะครับ ถ้าเจอนาคอสเดี๋ยวเราเอาล้อเรียกกับตูเรนลงใหม่ๆ ไงก่อเกิดครับ บัตรอัพดาวเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้อิลูเมียแล้วกันนะ ตัว damage หลักนะครับผม อัพเลเวลไปเรื่อยๆครับ จริงๆรอบนี้เราก็ควรที่จะแบบ ใกล้เลเวล8แล้วนะ แต่เราไม่รีบครับ เราต้องรักษาเหรียญเอาไว้นะครับคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย โอ้ยเทมดีนะครับเนี่ย แต่ละเป่าสวยกว่า เรา skill สวยกว่าครับ โอเค เขาวางเป็นกระจุกอยู่ตรงกลางอย่างนี้ก็ หวานเจี๊ยบครับผม เสร็จเรานะครับ นี่รอบที่13แล้วผมว่าน่าจะขึ้นเลเวล8ได้ รอบ14 14 15นั่นแหละนะครับเลเวล8นะ บ้านที่1นี่เป็น Assassin นะครับคุณผู้ชม Assassin เนี่ยต้นเกมกลางเกมเนี่ยเขาก็สบายๆนะครับผมแต่ช่วง late game เนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าได้หินบัตรแอดก็สบายหน่อยนะครับผมเล่นง่ายหน่อย ถ้าไม่ได้นี่ก็เอาโดนแรงเบเกอร์อีกแล้ว โอ้จบแล้วตานี้แพ้นะครับ รอบนี้แพ้นะฮะ เนี่ยเขาเปิดมาแทงก่อนด้วย นาคอสไม่ออกนะครับผม คือถ้านาคอสมาเนี่ยเราก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะ ไปขึ้นเลเวล8ไปเลย นี่3เมตรนะครับ
How shall you please me?
มา เอา ตัวละครเขามันไม่เดิน <laughs> ออกมานะครับ แพ้อีกแล้ว นึกว่าจะชนะซะแล้วแต่ว่าแพ้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ66นะครับคุณผู้ชม
Magic pervades everything.
มาหลอดนะครับ
Mercy's only for the deserving. Hereafter.
ตอนนี้ก็ตัวอื่นๆมันก็ยังไม่มานะครับผมก็ต้องใช้ตัวพวกนี้ทยอยไปก่อนนะ เพต้ามันมีไอเทมให้เราเป่าอยู่แล้วนะครับผมแต่เรารอ ตัวที่ใช้ พลังงานอย่างนาคอสนะครับ เฮ้ยบัตรอัพดาว2ใบคุณผู้ชม เฮ้ยมีโอกาสทำ3ดาวได้นะ อ้าวนาคอสมาแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยม้าก็มา เดมอนได้เนี่ย นาคอสลงไปก่อนเลยแล้วกันนี่ มาไป นาคอสครับลำไป นาคอสเปิดลำไปครับ ปัดอัพดาวผมเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมต้องให้อิลูเมียนะครับคุณผู้ชม เซตนี้ไปก่อนละกัน บัตรอัพดาวยังไม่ใช้นะครับ ไปเปิดลำก่อนเลยนะคอสจ๋า ปึ๊บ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 สวย แล้วม้าผมนี่โดนสตันไปก่อนนะครับผม โหแล้วเพต้าผมเป่าลมคมกริบโอ้โหอย่างเศร้า อ่ะม้าไม่ได้กระโดดอีกนะเรียบร้อยแพ้ อะไรครับเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย น่าจะลบเยอะอยู่นะ พลังงานแล้วกัน ถอยครับ สร้อยมีแล้วนะ ถอยก็ให้ม้าอันเดียวนี่แหละนะครับ คือถ้าลง6 Battle Mage อิลูเมียมาละคือถ้าลง6 Battle Mage เนี่ย6 Battle Mage ไปแล้วเนี่ย
Shall be mine.
ม้าเราก็จะดีดแบบรัวๆอยู่นะ โอ้โหเจอ assassin ครับผู้ชม assassin มาแล้วแม่บึ้มไปก่อนหนึ่งที่ตู้มไปก่อนนะฮะ แล้วผมมีม้าไง โอ้โหไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้ไปตีช้างอีก แทนที่จะตีคิวเลนก่อนนะครับ ไปตีช้างเฉย เรียบร้อยโดนข่วนตุย
I feel alive.
นี่ลงเป็นเดมอนเถอะ นี่ใน3เมตรด้วยลืมไป
How shall you please me?
ตอนนี้อย่างนาคอสเราเนี่ยก็ไม่ได้ลำแล้วนะก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรด้วยนะแต่ว่าผมเอาไปใส่ เป็นฟอร์เรนไปก่อนนะครับช่วยตัดเลือดนะเพราะว่า6 Battle Mage เนี่ยมันยังไม่เข้านะครับคุณผู้ชม6 Battle Mage มันยังไม่มานะครับ ตอนนี้ damage หลักก็จะเป็นทางด้านของอีลูเมียนะครับผมแต่ว่าตัดเลือดก็ไม่มีนะ แต่ก็ต้องใช้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชม บัตรอัพดาวนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะ ผมรออีลูเมีย บ้านนี้มีเทโอ้โหไอเทมสุดยอด แม่บึ้มไปก่อนหนึ่งทีครับตัดกำลังไปก่อนนะ แล้วมาครับหวดไป แอบเจ็บแอบเจ็บอีกแล้ว โอ้โหอีลูเมียขอ skill ก่อนได้ไหมลูก ตูมไปก่อนโอ้โหไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยลบไปอีก13แต้มครับผมว่าตอนนี้ผมเนี่ย ชักจะแบบวิววิวแล้วนะครับคุณผู้ชม มันชักจะวิววิวแล้ว ตัดเลือดก็ไม่มีเนี่ย skill ได้ทีเดียวด้วย ชักจะวิววิวครับคุณผู้ชม ไป อัพเวลไปเลย ถูเรนไม่อัพครับไปเรื่อยครับ มาซื้อตัวหลักไปก่อนนะ ซื้อตัวหลักไปเอาตูเลน2ดาว เอ้ยไม่ใช่มาหลอด2ดาว ตูเลนดาวเดียวพอ ไปหาซื้อตัวอื่นก่อน มาหลอด2ดาวครับแม่บึ้มไปก่อนครับมาหลอดผมจะได้กระโดดหรือเปล่าไม่รู้นะครับกระโดดเหินฟ้าผมทำ damage ไป2ตัวสวยครับรอบนี้น่าจะชนะกับเขาสักที เพราะผมยังมีเพตาตอดอยู่ยังไม่แตก ตอนนี้ขาดตัดเลือดนะครับคุณผู้ชม รอบที่19นะฮะยังไม่มีใครแตกนะครับผมแตกไหมบ้านเนี้ย เจอกับ assassin นะเอาเสมอแตกไปแล้วครับนี่แตกไปแล้ว แล้วดีแลกก็มานะครับผมพร้อมกับ ลิเลียนานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลง นี่ 10ตัวก่อนละกัน
Water is the Don't worry, I won't bite. Go on, amuse me.
เป็น Battle Mage ไม่ได้อีก เอาไงดีอะ ผมว่ารอบหน้าผมก็ไม่พอซื้อนะ รอบหน้าน่าจะไม่พอซื้อตัวให้เต็มนะครับ ต้องสละ demon ก่อนเหรอ แล้วเราเหลือ24แต้มเนี่ยนะ ผมจะรอดไหมเนี่ยถามจริง โอ้โหแล้วดูบ้าน assassin นะครับช้าง3ดาวอย่างนี้นะฮะแล้วผมยังไม่มีตัดเลือดนะ ช้าง3ดาวอย่างนี้ครับผม จะเอาลงไหมเนี่ย อ่ะแต่ม้าผม2ดาวไง แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถ นี่ใส่ให้มาหลอดแล้วกันเนาะ เอ้ยอีลูเมียไปก่อนครับก็เกิดนะครับผมแล้วก็ ไกอาครับให้ มาหลอดครับคุณผู้ชมถึกๆหน่อยครับเน้นนะครับผม ตัวที่ใช้ใส่ของนี่ก็ เนี่ยครับมีลิเลน่านะครับผม ม้ามาหลอดนะ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะลงเป็น demon ได้นะครับก็ใช้ตัว damage พวกนี้ไปก่อนนะครับ อิลูเมียเราเป็น damage หลักนะฮะ มาครับรอบที่21กับ7บ้านที่เหลือนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วผมมาเจอบ้านยอน3ดาวจะตึงไปไหมนี่แม่บึ้ม อีก1ที2ทีนะครับผู้ชมแล้วม้าผมจะได้ขย้ำหรือเปล่า แม่บึ้มครับรอบที่3เข้าไปเบาหน่อยนะเพราะไม่มีตัดเลือดนะครับผม อีกสักทีได้ไหม แม่บึ้มอีก1ทีตูมสวยครับ โดนฉี่เตะเตะแบบรัวๆเตะรัวเกินไปหรือเปล่าสวยโอเค รอบนี้ผมจะซื้อตัวพอหรือเปล่าครับผู้ชม ช่วยลุ้นหน่อยผมอยากลงเป็นเดมอน และตัดเลือดผมก็มาครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนี้นี่แจ่ม ตัดเลือดผมมาแล้วครับ รอบที่22ครับกับ5ตัวที่เหลือนะครับเราต้องลงเป็นเดมอนให้ไวที่สุดนะครับ โอเค นี่ครับ ลงเป็นเดมอนให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่า เดมอนเราจะได้ตีเป็นความเสียหายจริงนะครับคุณผู้ชม มี damage เพิ่มนะฮะ
You seek my power.
มาตอนนี้ก็ไม่ต้องขยับตัวครับเจอทางด้านของบีทและก็เซนนะครับผู้ชมมีแรงเบเกอร์มาครับแม่บึ้มไปก่อนครับตูมครับไม่มีการเวทใช่ไหมแม่บึ้มอีกหนึ่งทีครับตูมครับไปก่อนครับเคลียร์ทางหมดแล้วครับผมเหลือม้าตัวเดียวเหลือม้าตัวเดียวอย่างนี้ม้าผมยำกระหม่อมแล้วก็ skill รัว2ทีอ่ะแต่ว่าเขามีทอยเหมือนกันนะครับผู้ชมมีทอยเหมือนกันแล้วยังไงจำได้ว่าม้าตัวนี้ไม่มีสมุดเขียวนะฮะแต่ผมนี่รัว skill ได้2รอบนะครับผมยำอีกหนึ่งทีครับแม่บึ้มรอไปแล้วนะครับผม เรียบร้อย ยังไม่แตกนะยังไม่แตกนะครับคุณผู้ชม
You seek my power.
ตอนนี้เราก็ ชิวๆครับ อีกหนึ่งตัว อัพดาวรอไปเลยไม่ อัพดาวรอไปเลยนะครับผม Assassin มี Assassin นี่เราจะไหวหรือเปล่านะ อาจจะไหวนะครับเพราะเรามีม้าแบบ skill รัวนะครับคุณผู้ชม มาเจอ Assassin แล้วนะครับคุณผู้ชม แม่บือไปก่อนหนึ่งทีครับตู้มไปก่อนครับทีที่โอ้ยโดนนาคอสผลักเข้าไปนี่ไง2ที3ทีครับผมเหลือแค่ช้างตัวเดียว เหลือช้างตัวเดียวอย่างนี้ไม่น่ารอดนะฮะนี่ไง เดมอนผมก็ตีแรงอยู่ เจอ เอาเหลือ3บ้านแล้วเนี่ย มีบีท1บ้านครับบีทเซนนะฮะ โอ้อิลูเมียเหลือตั้ง7ตัวนะครับคุณผู้ชม อันนี้มีแรงเบเกอร์แรงเบเกอร์เขาลงซ้ายเหรอเอ้ยลงขวา แรงเบเกอร์ลงขวาเดี๋ยวเอาม้าสลับมาทางนี้ก่อนนะเอาม้ามารับเลยนะครับคุณผู้ชม เอาม้ามารับเขาม้าเขาเลยนะผมว่าต้องเจอแน่นอนนะครับเมื่อกี้เราเจอ assassin แล้วเราก็เจอบ้านตัวจริงของเขานะเป็นบีทกับเซนแล้วก็มีม้าแรงเบเกอร์มาอ้าวแล้วอีลูเมียผมโดนเตะกระเด้งเข้าไป 1.5 เมตร <laughs> กระเด้งเข้าไปกระโปรงเปิดแล้ว skill ไม่ออกครับ skill มาแล้วครับตูมไปก่อนครับโดนหมึก stun อีกแล้วแม่บึ้มอีกทีได้หรือเปล่า บึ้มอีกที ตูมครับผมโอเคครับเหลือม้ากับลิเลน่านะครับฝั่งเขาเหลือลิเลน่าแล้วก็ม้าโผล่ขึ้นมาครับแล้วม้ายำก่อนครับ แม่บึ้มตูมจบแล้วก็สวยงาม โอเค อีกบ้าน แพ้บีทนะครับผม แต่เราจัดการบีทให้แล้วนะครับ อุ้ยม้านะครับ โหม้าเหลือ7เหมือนกันเนี่ย อีลูเมียผมขาด2ตัว โอ้ย assassin 3ดาวเพียบเลย3ดาวเพียบเลยนะครับแต่ว่า เราไหวอยู่แล้วนะเราเป็น demon นะครับผมอึดแค่ไหนแล้วก็ทะลวงได้หมดนะครับ รอไป25นะครับ เอาได้แหวน อ้าวอีลูเมียตัวที่7ครับคุณผู้ชม
You seek my power.
ไม่เอาฉี่มาลงนี่ว่ะ ได้แหวนนะครับ แล้วใส่ฉี่นะครับผมเผื่อจะ skill ได้บ้างนะครับผมถ้า skill ได้นี่คือแบบ มันก็น่าจะเตะแบบรัวๆอยู่นะ นี่ครับการ assassin ไว้ก่อน อีลูเมียขาดตัวเดียวนะครับผม อ้าวไม่มา อ่ะไม่ออกโอเค ไป เผื่อยังเหลือชีวิตอยู่นะฮะ แม่บึมเอาแม่เดินไปก่อนครับแต่ว่าได้บึมอยู่ครับตูมไปก่อนตูมแรกครับอ่ะตูมที่2ผ่านมาตูมหมดดงนะครับผู้ชม3ตูมหมดดงครับเหลือช้างตัวเดียว เหลือช้างตัวเดียวครับมาหลอดกระโดดตูมเข้าไปก่อนครับช้างตัวเดียว โอเคแล้วก็จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม โอ้โห คือ โอ้ไม่ได้หาอิลูเมียเลย 2ตูมก็หมดดงแล้วครับผู้ชม3ดาวเยอะแค่ไหนก็หมดดงไวนะฮะเพราะว่าช้างเขาล้างไม่ทันนะ ช้างล้างไม่ทันนะครับตุยหมดก่อนนะครับผู้ชม ตึงจัด เรียบร้อย โอ้โหนี่มันคือคอมโบลูกรักนะฮะ6 Battle Mage กับ3 Demon นะครับคุณผู้ชม โอ้โห จบไว เพราะแม่ตึงนะ โอเคครับก็ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ อิลูเมียจะตึงไปไหนครับเนี่ยตึงเกิน